และข้อต่อไปก็จะเป็น ONET63 ข้อที่2นะครับถามว่าจำนวนในข้อใดมีค่ามากที่สุดนะครับ ข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบเลขยกกำลังนะครับซึ่งมันมีหลักง่ายๆอยู่ว่า ถ้าฐานเท่ากันให้เราดูที่เลขชี้กำลังนะครับ แล้วก็ถ้าเลขชี้กำลังเท่ากันให้ดูที่ฐานนะครับฉะนั้นข้อนี้ถ้าเรามองดู choice นะครับมันมีอยู่4 choice เนาะฐานคือ2 3 4 9เราจะเห็นว่า choice ที่1นะครับและ choice ที่3เนี่ยมันมีฐานคล้ายๆกันนะครับก็คือ มาจากเลข2นะครับฉะนั้น ข้อ1เนี่ยมันคือ2ยกกำลัง12อยู่แล้วเราคงไว้นะครับเรามาเปลี่ยนข้อที่3นะครับ เราเปลี่ยนจาก4กำลัง8นะครับเลข4นี่คือ2กำลัง2ใช่ไหมครับ ยกกำลังซ้อนนะครับฉะนั้น เลขยกกำลังซ้อนเราเอาจับคูณกันนะครับข้อนี้ก็จะเป็น2ยกกำลัง16นะครับทีนี้ลองเทียบกัน ระหว่าง choice 1กับ choice 3นะครับเห็นชัดว่า2ยกกำลัง16มีค่ามากกว่า2ยกกำลัง12นะครับฉะนั้นข้อ1นี้ตัดทิ้งไปได้แน่ๆนะครับไม่ใช่ค่าที่มากที่สุด นะครับทีนี้คล้ายๆกันนะครับลองสังเกตดู choice ที่2กับ choice ที่4นะครับมันมาจากฐานเดียวกันคือฐานเลข3นะครับ ก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ โดยที่ choice 2คงไว้ก่อนนะครับเราเปลี่ยน choice ที่4นะครับ choice ที่4จาก9กำลัง4เราเปลี่ยนเป็น3กำลัง2นะครับเรายกกำลัง4นะครับ ยกกำลัง2แล้วก็จับคูณกันนะครับเป็น3ยกกำลัง8นะครับเห็นชัดว่า ระหว่าง3กำลัง7กับ3กำลัง8เนี่ย3กำลัง8มากกว่านะครับฉะนั้น ข้อ2ก็ตัดทิ้งไปอีกนะครับไม่ใช่ค่าที่มากสุดแน่ๆนะครับ ทีนี้มันก็เหลือระหว่างข้อ3กับข้อที่4นะครับ การเปรียบเทียบ2 2 2รอบเมื่อกี้เนี่ยคือเราทำฐานให้เท่ากันนะครับทีนี้มันเหลือ choice 3กับ choice 4นะครับคือเลข4กับเลข9เป็นฐานเนี่ย มันเปลี่ยนไป มันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นฐานเดียวกันได้นะครับฉะนั้นวิธีที่เราจะทำก็คือเราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นเลขยกกำลังเดียวกันนะครับโดยสังเกตว่านะครับ เราเขียนใหม่นะเพื่อความชัดเจนนะครับเรามี4ยกกำลัง8กับ9ยกกำลัง4นะครับ4กับ9เนี่ยเปลี่ยนไปหากันไม่ได้แน่ๆนะครับมี8กับ4เปลี่ยนได้นะครับ เราก็วิธีก็คือ ให้ใช้หอรมอของเลขชี้กำลังนะครับก็คือ4กับ8นี่แหละหอรมอมันคือ4นะครับฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นยกกำลัง4นะครับนั่นคือจาก4กำลัง8เนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น จาก4กำลัง8นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น4ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง4เห็นไหมครับ ยกกำลัง4เหมือนกันแล้วนะครับซึ่งถ้าเขียนต่ออีก step หนึ่งก็คืออะไรครับมันก็คือ16ยกกำลัง4นั่นเองนะครับลองดูใหม่ให้ชัดเจนนะครับ choice 3คือ16ยกกำลัง4 choice 4คือ9ยกกำลัง4นะครับก็เห็นชัดว่าค่าที่มากที่สุดก็คือ choice ที่3นั่นเองนะครับจบนะครับการเปรียบเทียบเลขยกกำลังนะครับ